ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องพูดถึงหนัง วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง Ballerina หนังแอคชั่นเกาหลีที่คงคอนเซปต์บู๊ไว้ก่อนบทค่อยว่ากันทีหลัง หนังเองนำทัพมาด้วยนักแสดงมากฝีมือครับ มีทั้งคุณจอนจงซอ และก็คุณคิมจีฮุน ที่ทั้งคู่นั้นเคยมีผลงานชิ้นใหญ่ร่วมกันในซีรีส์เกาหลีอย่าง Money Heist พอเป็นเรื่อง Ballerina ทั้งคู่นั้นก็ทำตรงนี้ได้ดีเลยครับ ทั้งการประชันคิวบู การเชือดเฉือนกันด้วย dialogue หรือแม้แต่การแสดงสีหน้าแววตา ก็ทำได้ค่อนข้างถูกใจคนดูเลย มีเพียงสิ่งเดียวครับที่มันไม่ค่อยถูกใจ นั่นก็คือพล็อตเรื่องนี้แหละครับ เนื้อเรื่องหลักๆนั้นจะเล่าเกี่ยวกับนางเอกที่ชื่อว่าอ๊กจู เจ้าตัวนั้นได้เสียเพื่อนรักไปจากการถูกฆาตกรรม โดยฝีมือของโปรชเว โปรชเวนั้นเป็นตัวร้ายครับที่ชอบทรมานหญิงสาวด้วยรสนิยมทางเพศที่รุนแรง ความแค้นนี้มันเลยทำให้อ๊กจูนั้นต้องออกตามล่าคนร้ายที่ทำร้ายเพื่อนเธอจนตาย เรียกได้ว่านี่เป็นพล็อตเรื่องที่เดินตามสูตรกันมาเป๊ะๆเลยครับ หนังแอคชั่นที่ใส่ปมแค้นเข้ามา เพื่อให้ตัวละครหลักนั้นเดินไปตามเนื้อเรื่องที่วางเอาไว้ ข้อดีของ Ballerina เรื่องนี้ที่มีให้เห็นกันชัดๆ คงเป็นคิวบู๊ของนักแสดงครับ ที่ทำได้ค่อนข้างเนียนตาเลย เห็นได้ชัดว่าคุณจอนจงซอนั้นทำการบ้านในเรื่องนี้มาเป็นอย่างดี บวกกับประสบการณ์ซีรีส์เองที่เธอเล่นมาครับ เจ้าตัวนั้นก็ทำได้ดีมาตลอดในเรื่องของฉากแอคชั่น แถมตัวหนังเองแอบมีการใส่กลิ่นอายความเป็นแอคชั่นตะวันตกมาอยู่บ้าง เช่นฉากบู๊ในซุปเปอร์มาร์เก็ตของนางเอกที่เปิดหัวเรื่องมาค่อนข้างเร้าใจคนดูเลย หรือจะเป็นฉากซื้อปืนเถื่อนจากคุณลุงคุณป้าที่มันดูแปลกไปอีกแบบครับ ผมเองก็ไม่ค่อยเห็นมากนักในแอคชั่นของเกาหลี และจุดที่มันต้องติจริงๆของหนังคงเป็นพล็อตเรื่องนี้เลยครับ ที่มันดูสวนทางกับฉากแอคชั่นเป็นอย่างมาก ความสัมพันธ์ของตัวละครนางเอกกับเพื่อนสาวที่ดูไม่ค่อยลงลึกเท่าไหร่ แรงจูงใจที่ทำให้นางเอกนั้นต้องลงทุนล้างแค้นทั้งกองทัพตัวร้าย มันก็ดูเบาตามจนไม่ make sense ครับ หรือตัวนางเอกเองที่หนังเคลมเอาไว้ตั้งแต่ teaser ว่าเธอนั้นคือคนอันตราย แต่พอได้มาดูในหนังจริงๆ คนดูกลับไม่รู้ที่มาที่ไปของเธอเลยครับ ว่าเธอนั้นมีอดีตแบบไหน มีความสัมพันธ์กับคนอื่นเป็นยังไง เหมือนเธอโผล่มาในเรื่องก็เก่งเลย แถมที่มันแย่ไปกว่านั้นคือการไม่ flashback อดีตของนางเอกเลยครับสักครั้งเดียว มีแค่การทิ้งบทสนทนาเอาไว้ ว่าเธอนั้นทำงานเป็นบอดี้การ์ดให้กับคนระดับ วี ไอ พี ส่วนตัวละครโปรชเวนั้น เรียกได้ว่าเป็นตัวร้ายที่ขาดมิติไปเยอะพอสมควรเลย บุคลิกที่หนังยัดให้กับตัวละครคนนี้ มันดูเป็นเพียงแค่ตัวร้ายสายหื่นที่ต่อยตีเก่งพอประมาณ เสียดายครับ เสียดายที่เจ้าตัวนั้นเปิดหัวเรื่องมาค่อนข้างเท่เลย แต่กลับมาตกม้าตายในตอนหลังๆ ยิ่งตอนจบนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ มันดูเละเทะไปหมด เสียดายครับหนังน่าจะดันบทให้เขาได้ดีมากกว่านี้ เพราะเจ้าตัวเป็นถึงโจทย์หลักที่นางเอกเองต้องตามล้างแค้นตลอดทั้งเรื่อง อีกตัวละครที่น่าผิดหวังไม่แพ้กันคงเป็นพี่ใหญ่ของแก๊งนี่แหละครับ ที่ไม่รู้ว่าหนังจะปูบทให้ airtime เจ้าตัวมายิ่งใหญ่ทำไม เพราะสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่ปูมาอยู่ดี เรียกได้ว่าจะไปก็ไปแบบตัดบทดื้อๆเลยครับกับตัวละครคนนี้ ยิ่งพวกสมุนรอบกายนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ไม่รู้จะใส่มาเยอะแยะให้เต็มเฟรมกล้องทำไม เพราะพวกเองก็ไม่ได้ช่วยอะไรลูกพี่ได้เลย และการรีบตัดจบของหนังนั้นมันก็เหมือนเป็นการตบหน้าคนดูอย่างเราเลยครับ จู่ๆนางเอกก็พกปืนไปสองกระบอก เพื่อไปไล่เก็บตัวร้ายทุกคนแบบเวอร์วังอลังการ ทั้งที่ตรงนี้เป็นแก๊งค้ายาตัวบิ๊ก แต่ก็ไม่สามารถสร้างอุปสรรคอะไรให้กับนางเอกสะบักสะบอมได้เลย ซึ่งผมเองก็ไม่แน่ใจเลยครับว่าผู้กำกับเองอยากให้หนังนั้นมีกลิ่นอายตอนท้ายแบบหนังตะวันตกหรือเปล่า เพราะตัวผมเองที่เห็นฉากนี้ไป มันชวนให้นึกถึงเรื่องกระสุนโค้งวันทิตที่มันดูคล้ายกันมาก แต่สิ่งที่มันจะต่างกันก็คงหนีไม่พ้นเรื่องพล็อตเลยครับ ที่ตำนานอย่างวันทิตนั้นทำเอาไว้อย่างไร้ที่ติ สรุป Ballerina นั้นเป็นหนังแอคชั่นที่มีดีแค่คิวบู๊จริงๆเลยครับ เพราะส่วนของพล็อตหรือวิธีการเล่านั้น มันกลับไม่ทำให้คนดูประทับใจได้เลยแม้แต่น้อย การตัดจบตอนท้ายก็ไวครับ การตัดสลับ flashback ไปมาก็ไม่ได้มีเรื่องราวของนางเอก มีเพียงแค่ moment กับเพื่อนรักเท่านั้น ที่ก็ไม่ได้ชวนให้คนดูนั้นอินตามมากมายนัก หรือแม้แต่การเซตตัวละครให้กับนักแสดงก็ทำออกมาไม่เท่ากันเลยครับ บางตัวก็มี airtime ค่อนข้างมาก แต่กลับมีบทบาทเพียงแค่โผล่มาในจอเท่านั้น ไม่ได้ impact ต่อเส้นเรื่องอะไรเลย ตัวผมเองแอบเสียดายเลยครับ ว่าถ้าเกิด Ballerina นั้นทำเนื้อเรื่องให้มันมีน้ำมีเนื้อมากกว่านี้ หนังก็คงสนุกขึ้นไปอีกระดับแน่นอน เห็นได้ชัดจากบทเรียนหนังรุ่นพี่แนวเดียวกันก่อนหน้านี้ อย่างเรื่องคิวบ็อกซุนหรือเรื่องยักษ์ชา ที่พวกเขาเองก็ไม่ได้มีฉากแอคชั่นเหนือไปกว่าเรื่องนี้เลย แต่สิ่งที่พวกเขาทำได้ดีกว่า นั่นก็คือเรื่องเนื้อเรื่องแหละครับ ที่พวกเขาดูดีกว่าเรื่องนี้หลายขุม เอาเป็นว่าใครสนใจจะดู Ballerina เรื่องนี้ พยายามไม่ต้องคาดหวังอะไรมากนะครับ เน้นเสพเพียงแค่ฉากแอคชั่นอย่างเดียว ในเวลาชั่วโมงนิดๆ ก็ถือว่าไม่เสียดายเวลาและไม่เสียหายอะไร สุดท้ายนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป และเป็นกำลังใจให้ช่องพูดถึงหนังของพวกเราด้วยนะครับ